สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับและโหนซันครับแนะนำตัวเอง
ครับโหนซันนะครับเอ่อเป็นนักโหราศาสตร์ไทยใน TikTok YouTube และ Facebook ครับผม
ช่องชื่อครับชื่อช่อง
โหนซันสั้นๆเลย
โหนซันนะครับเดี๋ยวพี่โอขึ้นขึ้นตัวหนังสือให้ตรงนี้แล้วตรงนี้
โอเค
หลังจากที่แนะนำตัวเสร็จแล้วเราจะมาคุยคลิปนี้เราจะคุยถึงภาพยนตร์อินเดียครับเรื่อง Chandu Champion
นะ
เราเพิ่งฉายวันนี้วันแรกนะครับวันศุกร์ที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเป็นวันดีที่ เลิกดีเพราะเป็นวันพระด้วย
ใช่ใช่ใช่
วันพระนี่เริ่มต้นอะไรก็ดีเมื่อคืนปกติแล้ววันพระพี่โอมักจะนอนฝันดีแล้ววันนี้ก็เป็นวันดีจริงๆเพราะเป็นวันที่พี่โอได้ดูเจอกับน้องโหนซันแล้วก็ได้ดูหนังอินเดียเรื่องนี้ด้วยครับแล้ว TikTok YouTube พี่โอตอนนี้สมาชิกก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเลขท้ายสิบหนึ่งสี่เรื่องตอนเช้าอะ น่ารักมาก
เนี่ย
ครับ
นี่นี่นี่ในทางโหรเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งสี่เป็นดาวคู่วิชาการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเลขที่แบบว่าค้าขายและประสบความสำเร็จร่ำรวยได้เลยนะ
ก็ อืม โอ้โห
อือหือ
ขอบคุณครับ
แล้วก็จะมีอย่างหนึ่งคือเนี่ยในคลิปเนี่ยคนต้องดูเยอะ
นะฮะ
นี่แหละครับ
อืม นะพี่โอก็ขอสักร้อยวิวก็พอพันวิวก็ได้นะครับ
โอเค
อ่ะ เรามาคุยเรื่องหนังหนังเรื่องนี้เป็นหนัง หนังอินเดียที่มีความยาวสองชั่วโมงครึ่งแต่เรารู้สึกว่ามันผ่านไปเร็วมากถึงแม้ว่าจะแบ่งเป็นสองครึ่งด้วยนะ
ใช่
ดูดูจบโดยไม่ง่วงเลยอ่ะน้องสันง่วงไหม
โอ้ มันตราตรึงใจมาก
ครับ
นี่แล้วแล้วแบบว่ามันหนังอินเดียเนี่ยปกติมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า interval ครับมันจะเป็นการแบ่งครึ่งนะก็คือต้องพักเข้าห้องน้ำหรืออะไรก่อนแต่ว่าผมรู้สึกไม่อยากพักเลยอะ interval มาแล้วมันขัดใจมากอะ
ครับแบ่งครึ่ง เพราะมันยาวไง อื ม เออกำลังกำลังลุ้นๆนะครับ
ใช่แล้วมันดีอะหนังมันดีเกินจนรู้สึกว่าคั่นทำไมอะไรเงี้ย
อ่า มันเป็นหนังประเภทชีวประวัติ ประวัติศาสตร์ สารคดีเล็กน้อยนะครับดราม่าหนังชีวิตตลกมีตลกเจือปนบ้างนะครับแล้วก็เป็นหนังที่สำคัญคือเป็นหนังกีฬาก็คือประวัติศาสตร์ชีวประวัตินักกีฬาคนหนึ่งที่ชื่อมูลิกันเอเพกาใช่ไหม
อ่าโมริกันเพกา
ชื่อชื่อเล่นชื่อเล่นเขาชื่อมูลี่นะครับแล้วก็
น่าพอกันใช่
คำว่า Chandu Champion เนี่ยเท่าที่เราอ่านซับไตเติลมันจะเหมือนว่าจันดูแปลว่าขี้แพ้ loser อะไรประมาณนี้นะครับก็คือเป็นแชมป์ของคนแพ้เขาคนนี้ได้ถูกตั้งแต่รุ่นปีประมาณยุคหกสิบเนาะ
ใช่ ใช่
ยุคยุคนั้นนะครับก็ช่วงนั้นเนี่ย เขาเป็นเด็กจาก ต่างจังหวัดพี่โอก็จำตำบลอำเภอไม่ได้แล้วล่ะก็มหามหาประประเทศอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า
มันยากจริงๆเพราะว่าทางแบบภาษาอินเดียนะฮะแล้วก็คำอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาก
อืม น่าจะไม่ใช่ฮินดีแหละตรงนั้น
ใช
นะครั่บก็คือ เขาเขามีความใฝ่ฝันมุ่งมั่นว่าอยากจะเป็นนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกครับและหนังเรื่องนี้ก็กล่าวถึงประวัติของเขาตั้งแต่เล็กจนโตจนถึงแล้วแล้วพี่ว่าคือตัวพี่โอเองอะพี่โอไม่ได้หาข้อมูลก่อนที่จะมาชมเพราะว่าอยากจะลุ้นอยากจะลุ้นระทึกนะครับ
อย่าว่าถึงพี่โอเลยครับ ผมเองเนี่ยได้รับคำเชิญจากพี่โอมานะ เสร็จแล้วผมก็ไม่รู้อะไรหลังจากนั้นเลยว่ามันคือหนังอะไร เราเห็นแค่รูปปกผ่านๆว่าทำท่าตั้งการ์ดแบบชกมวย
อ่านะแล้วแล้วมันมีมันมีอีกรูปหนึ่งรูปรูปวิ่งนะครับเอ๊ะเขาจะวิ่งหรือเขาจะชกมวย
มีกล้ามใหญ่ๆแค่นั้นเลย ใช่
แล้วในประวัติที่พี่โออ่านน่ะเขาบอกว่าเป็นกีฬาทางน้ำอยู่เฮ้ยโปสเตอร์มันเป็นวิ่งกับชกมวยมันจะไปทางน้ำได้ไงวะอันนี้เราเราคงจะต้อง
เนี่ย
spoil นิดนึงนะเพราะว่าคุณผู้ชมที่รู้ประวัติของคนนี้เป็นคนที่มีชีวิตอยู่จริงในประวัติศาสตร์ก็น่าจะรู้รายละเอียดชีวิตของเขาแล้วแต่ทางที่ดีนะอย่าอย่ารู้ไปมากเลยแล้วมันเดี๋ยวมันจะไม่สนุก
ใช่ ถูก ถ้ามีโอกาสก็มารับชมหนังเรื่องนี้แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าแบบ
ครับ
โอ้ มันคงไม่ทันไม่มีเวลาหรืออะไร ก็ต้องลอง search ชื่อหนังดู แล้วก็ลองพิมพ์คำว่า
ครับ
real story หรืออะไรแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวก็คงจะได้รู้เรื่องราวของเขาเอง
ครับ
โดยที่แบบในเรื่องราวจริงกับในหนังเนี่ย เขาทำมาเป๊ะๆเลย
ครับ
นะ
ผู้กำกับคือคุณกบีข่านนะครับเคยกำกับหนังคริกเก็ตที่พี่โอชอบมาชื่อเรื่อง แปดสิบสาม ประมาณสามปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด และนักแสดงนำคือคุณกติกอารยันพี่โอจะชอบเรียกกระติกกระติกใส่น้ำอะกระติกแต่นามสกุลอารยันแน่ๆครับอ่านเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับก็คนนี้เคยเล่นเรื่องเชสดาเล่นเรื่องตูจุติแมนมาก้าเล่นเรื่องอะไรที่พี่โอชอบอีกเยอะเลยครับแล้วแล้วพี่โอบอกตามตรงว่าจำเขาไม่ได้เพราะว่าในโปสเตอร์ของหนังเรื่องนี้เขาบางรูปเขาก็ผอมเกินไปผอมเกินกว่าที่เราเคยเห็นบางรูปก็บึกบึนเกินไปเขานักแสดงคนนี้เขาทุ่มทุนมาก
คือ
เขา
บทบาทของเขาในเรื่องของการทำร่างกายอะครับ
อืม
มันค่อนข้างยืดหยุ่น อย่างในหนังเรื่องนี้นะครับ ในหนังเรื่องนึงเนี่ย บางทีเราจะเห็นเขามีพุง บางทีเราจะเห็นเขากล้ามเป็นมัดๆบางทีเราจะเห็นเขาผอมลง
อืม ครับ
แบบว่าเหมือนคนไม่มีอะไรกินนะคือทุกอย่างมันยืดหยุ่นหมด
อืม
แล้วคือแบบประทับใจตรงที่ว่า คือมันไม่ใช่กับหนังเรื่องนี้หรอก แต่ว่าเขาทุ่มเทกับแทบจะหนังทุกเรื่องเลย ในเรื่องของร่างกาย
อืม
เราจะเห็นร่างกายเขาแบบขึ้นเป็นกราฟขึ้นกราฟลงอย่างนี้เลยอ่ะ
เป็นเป็นเป็นไปตามเนื้อเรื่องเลยช่วงป่วยก็บอกว่าเพละเนี้ยช่วงกินดีอยู่ดีก็อ้วนช่วงออกกำลังกายก็มีกล้าม
เป็นไปตามเนื้อเรื่องอ่ะ ใช
นะครับ
่
อ๋อมีอีกเรื่องนึงจำได้สัตยเปรมกี่คาถาเรื่องนั้นเขาแสดงเป็นคุณหนูที่ผ่านมาเรื่องที่พูดพูดไปของพระเอกคนนี้มักจะแสดงเป็นคุณหนูเจ้าสำอางเป็นหลักนะครับเราเลยจำเขาไม่ได้ไงว่าเรื่องนี้มาเป็นนักกีฬา
คือเราเนี่ยเข้าไป search หาข้อมูลหลังจากที่ดูหนังจบเนี่ย ปรากฏว่า นักแสดงคนเนี้ยคือพี่โอน่ะท่านก็เคยดูมาแล้วหลายๆเรื่องอ่ะเราก็เคยเจอเขาแล้วนะ
ก็เราเราเคยชวนกันมาดูหนังอินเดียบ่อย
แต่ว่าจำไม่ได้ เราเราจำเขาไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าด้วยความที่เขายืดหยุ่นในเรื่องของการอ่าทำร่างกายของเขาอะครับไม่ว่าจะอ้วนผอมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เราจำเขาไม่ได้แต่ถ้าเกิดแบบเราอ่านแคสดีๆนะครับนักแสดงเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาเนี่ยอยู่ในหนังหลายเรื่องมากแล้วก็เป็นที่รู้จักมาก
ครับ ก็ เราไม่ spoil ในเรื่องว่าเรื่องเล่าดำเนินกล่าวถึงชีวิตช่วงไหนบ้างแต่ว่ากล่าวยาวครับตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจนถึง อายุปัจจุบันเลยในในอย่างล่าสุดเขากล่าวถึงปี สองพันสิบแปด เลยมั้งนะครับตอนนั้นยังมีชีวิตอยู่นะ
ใช่
ปัจจุบันปัจจุบันก็มีครอบครัวที่ใหญ่น่ารักอบอุ่นอันนี้เป็นเรื่องของคนจริงเราไม่ต้องลุ้นให้เขาตายนะครับเขาไม่ตายในหนัง
ใช่
<laughs> อันนี้เป็นหนังที่สร้างจากชีวิตจริง
ใช่
ชอบหรือไม่ชอบเรื่องนี้
โอ้ใช้คำว่าประทับใจมากๆคือไม่รู้ว่าทุกคนจำหนังเรื่องนี้ได้ไหมลาซิงจัดดาน่ะนะ
ก็ อ๋ออันนั้น
ดังนั้นพี่โอก็เอาขึ้นมาเนาะลาซิงจัดดาเนี่ย
อันนั้นเป็นหนังเป็นหนังแต่ง Forrest Gump ตอนนี้ตอนที่ดูเรื่องนี้พี่โอก็คิดว่าเป็นเรื่องแต่งจนมาได้ค้นข้อมูลก่อนที่จะทำคลิปถึงได้รู้ว่าเป็นเรื่องจริง
ใช่ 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 มันกลายเป็นว่าเรื่องแต่งกับเรื่องจริงเนี่ยเอ้ยเราก็แบบอินเดียเขาเขาทำให้มันเหมือนกันได้อะเราเราประทับใจตั้งแต่ลาซิงจัดดาแล้วอะ
คล้ายคลึง เพราะว่าอย่างนั้นนะ ลาซิงจัตต้ามันผ่านร้อนผ่านหนาวมากๆแต่นั้นเรื่องแต่งแต่เรื่องเนี้ย
ว่าแบบ ใช่ ใช่ แต่เรื่องนี้เป็น
คนเนี้ย
ของจริงเรื่องราวประวัติจริงที่แบบพอดูแล้วแบบ
อะไรนะสงครามกีฬา บาดเจ็บ
ใช่ แล้วก็เหตุการณ์ก่อการร้ายต่างๆ
เออ
ครบ
คบในคนเดียวแล้วเขายังสู้อะครับเขาสู้เขาเขาให้
แล้วแล้ว แล้วย้ำนะเรื่องจริง
เขาให้แรงบันดาลใจกับคนดูมากๆคนดูที่ท้อคนดูที่บาดเจ็บไปแล้วคนดูที่สมมติว่าคนดูพิการไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยดูเรื่องนี้แล้วจะหมดหมดความท้อเลย
ใช่ มันไม่ไม่ใช้คำว่าไม่มีเหตุผลที่คุณจะมานั่งท้อแท้ถ้าคุณดูหนังเรื่องนี้
อืม ต่อให้เสียอะไรไปก็ตาม
ต่อให้เสียอะไรไปก็ตามคือ positive thinking แบบว่าสุดขั้วเลยพอเข้าไปดูปุ๊บออกมาจากโรงหนังอ่ะมีอยู่สองอย่างคือ ฮึดสู้นะครับกับเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วต้องมีแผนแล้วต้องมีเป้าหมายแล้วมีแค่นี้จริงๆอิ่ม
อย่างน้อยก็อิ่มและมีความสุขกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ถูกต้องครับ
ไม่ไม่เศร้าสลดไม่ไม่ใช่ดูแล้วโศกนาฏกรรมนะ
ใช่
ถึงจะมีเหตุการณ์ร้ายๆในเรื่องเกิดขึ้นก็แล้วแต่แต่ถ้าคนคิดบวก ยังไงมันก็ผ่านไปได้
ถูกต้อง
ฮะสำหรับพี่โอ จะเอาเปิดคะแนนใครก่อนดี
เออเอางั้นเอาของผมก่อนก็ได้เพราะว่ายังไงให้พี่โอปิดท้ายเลย
อ่า ครับ
ถ้าสำหรับผมเนี่ยหนังเรื่องเนี้ยคือดีกว่าใช้คำว่าดีขึ้นมาดีกว่าในมาตรฐานของผมในตัวผมนะ
ดี ดีกว่า เคยดูหนังอินเดียมาแล้วเยอะ
ที่ดูมา ใช่ดูมาเยอะหลายๆเรื่องผมผมถือว่าเรื่องเนี้ยเป็นหนังที่แบบว่าประทับใจมากๆเลยแล้วก็
ฮะ
คือขึ้นมาอยู่ใน rank อันดับต้นๆ ตอนนี้น่าจะอยู่อันดับหนึ่งในใจแล้ว ซึ่งอาจจะต้องไปหาใหม่อีกทีนึงแล้วว่าอะไรจะเป็นอันดับหนึ่งของผมนะ ผมขอให้หนังเรื่องเนี้ยละอยู่ที่เก้าเต็มสิบเลย
ครับ
เพราะว่า
อืม
หนังอินเดียนะครับ ถ้าถ้าพูดกันตามตรงเนี่ย การให้คะแนนเกินเกินห้าคะแนนนี่ก็ลำบากใจแล้วนะถ้าพูดตรงๆ
ครับ
เกินห้าคะแนนลำบากใจมากๆ แต่ว่าถ้าหนังอินเดียที่ให้มากกว่าห้าคะแนนเนี่ย แล้วถ้าผมให้อยู่ที่ประมาณเก้าผมมองว่าหนังเรื่องเนี้ยเขาจัดทุกอย่างไว้อย่างลงตัว การถ่ายภาพบทหนัง
อืม
แล้วก็เรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่แบบทำให้เรารู้สึกว่ามันทันสมัยมันว้าว แล้วมันก็ทันยุคทันสมัยไปทุกอย่างเลยครับในเรื่องของการถ่ายทำอะนะแล้วก็สามารถนำชีวิตจริงของคนอะมาถ่ายทำได้อย่างมีศิลปะและมีชั้นเชิง แล้วยังให้อะไรกับคนที่ชมเนี่ยได้อีก เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้มันควรค่าแบบแก่การดูมากแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะมีเป็นแผ่นมีเป็นอะไรหรือว่าเอาเข้า Netflix เนี่ยจะ
ครับ
perfect เพราะฉะนั้น
เอ่อพี่โอ
อืม
ดูตอนต้นเรื่องเขามี title มีโลโก้
อืม
เป็นโลโก้ Prime Video ครับ
อ๋อ Prime Video อ่า
ของของค่ายอะไรนะ Amazon ใช่ไหม
เออ Prime
Amazon Prime เออ
Prime Video ของ Amazon ถ้าอย่างนั้นนะทุกคนถ้าถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถมาดูทันได้อะไรแบบเนี้ยเราก็ไปดูใน
ครับ
Prime Amazon ก็แล้วกัน
ครับแต่ว่าแต่ว่าคลิปนี้เมเจอร์เป็นสปอนเซอร์เราดูในเมเจอร์ก่อนนะครับ
โอเคตอนเนี้ยถ้าเป็นไปได้ใช่ถ้าเป็นไปได้
<laughs> ตอนนี้ เออ
มาดูที่เมเจอร์นะครับแต่
ครับมีขายแค่สุขุมวิทกับไอคอนสยามสองที่เองวันละสองรอบ
ใช่คือ คือไม่รู้ว่าจะแชร์ได้ไหมแต่ว่า <laughs> เกือบเกือบหายไปจากโปรแกรมแล้ว
อืม
ถ้าเราไม่แบบว่ารีบไปจองก่อน
ครับ
น่าเสียดายมากแล้วแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยแบบอ่าดังใช่ไหมจะไม่ไม่ค่อยจะแบบว่ามีใครรู้จัก
คนไทยไม่ค่อยรู้จักแล้วอีกอย่างหนึ่งหนังชีวประวัตินักกีฬาคนไม่ค่อยดูกันหรอก
ไม่ค่อยรู้จักอืม ใช่แต่เรื่องเนี้ยมันแบบเป็นหนังชีวประวัตินักกีฬาที่มันไม่ไม่ง่วงไม่เบื่อเลย
นะฮะ ครับก็เราเคยดูเออเราเคยดูหนังนักกีฬาเรื่องหนึ่งเรื่องโยโรหนังจีนที่เป็นอันดับหนึ่งของจีนปีที่ผ่านมาปีนี้แหละนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องแต่งมันเป็นเรื่องแต่งแต่ว่าเรื่องนี้สนุกเท่าเรื่องแต่งเรื่องนั้นอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ถ้าเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมันสนุกเหมือนเรื่องแต่ง
อ๋อ
Forrest Gump ลาซิงจัดด้าเลยนะครับก็ประมาณนั้นเลยส่วนตัวพี่โอเองมีจุดที่พี่โออาจจะไม่ชอบอยู่เล็กน้อยเท่านั้นอาจจะเป็นจุดแบบว่า
ถูก ถูก
musical อ่ะเป็น musical ที่เกินอ่ะเกินอย่างไอ้ที่เต้นเต้นท่ากระแดะกระแดะบนรถไฟอันเนี้ยเราว่ามัน
มัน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 อาจจะดูแบบว่าแปลกๆคือคือ
อ่า
ตั้งแต่ที่ผมดูหนังอินเดียมาเนี่ยไอ้พวกฉากการเต้นนะครับเต้นเป็นหมู่อะ
musical มัน
คือหนังหนังเรื่องเนี้ยถ้าถ้าถ้าแบบเอาข้อดีเลยนะผมผมผมมองว่าเป็นข้อดีนะใครจะมองว่าเป็นยังไงไม่รู้แต่ข้อดีของมันก็คือมันมีน้อยครับ
อืม
มันน้อยมากเพราะว่าถ้าเทียบกับเรื่องอื่นคือสี่ห้าฉากแทบจะเต้นกันหมด
ไม่ คือคือพี่โอพี่โอเห็นว่าแล้วแต่ความเหมาะของแต่ละเรื่อง
แต่อันนี้ถือว่าน้อยแต่ ใช่แต่ว่าในเรื่องแต่ว่า
บางเรื่อง musical ก็เหมาะแต่เรื่องนี้ไม่เหมาะ
ใช่ แต่ว่าหนังเรื่องเนี้ย musical มันดูแบบอ่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นก็ได้นะแต่ว่าข้อดีคือมันมีมันไม่ได้ก็ไม่ได้มีเยอะไม่ได้เกลื่อนกลาด
เป็นส่วนเกินนะ ครับ แต่เอาไปเพิ่มตรงมุกตลกอื่นๆให้คนดูผ่อนคลายก็ได้มุกตลกเรื่องนี้ก็มีไม่ใช่ไม่มีนะครับก็ดูแล้วเพลินๆก็อยากให้ตัดทอนส่วนที่เป็นส่วนเกินออกแล้วก็ใส่รายละเอียดในส่วนอื่นคือไอ้ความดราม่าของเรื่องเนี่ยความที่ทำให้คนน้ำตาแตกน้ำตาซึมเนี่ย เรื่องนี้ขยี้น้อยไปหน่อย เพราะว่ามันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่จะให้ขยี้ได้เยอะแต่เขาไม่เลือกที่จะขยี้เขาเลือกที่ปล่อยอันนี้หน่อยนึงตรงนี้หน่อยนึงตรงนี้หน่อยนึงข้อข้อคิดคำคมต่างๆก็เหมือนกันมันประปรายไปหมดมันไม่แรงแบบว่าไม่ไม่ใช่อันใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนเดียวท้ายเรื่องให้คนอึ้งอันนี้คนก็น้ำตาซึมแล้วก็ยิ้มน้ำตาซึมแล้วก็ยิ้มคือ
ใช่ ใช่
คือเราอยู่ในลักษณะทรงตัวมันไม่เหมือนเครื่องบินที่มันจะตกในเรื่องอ่ะ
เออใช่ใช่
มันมันทรงตัวครับถ้าสมมุติว่าเราค่อยๆไต่ระดับนะแล้วเปรี้ยงขึ้นมาแบบบางเรื่องที่โอ้โหมันแรงขนาดนี้เชียวเหรอเราอาจจะให้สิบเต็มก็ได้พี่โอ๋ก็ให้เก้าเต็มเท่าน้อง
อ่านี่
น้องซัน นะครับ ก็คือ สามารถทำได้ดีกว่านี้อีก
นี่ถ้าระระดับปรมาจารย์พี่โอในเรื่องการดูหนังเนี่ยในในเรื่องของการ
ไม่ไม่ไม่ต้องขนาดนั้น
ในเรื่องของการดูแบบว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยต้องให้ต้องให้พี่โอเลยแต่ว่าถ้าสำหรับผมเนี่ยมันเหมือนกับว่า
อ่า
negative thinking มันหายไปเพราะว่าทุกทุกครั้งที่ดูอะครับ
เอาเป็นว่าหนังมันดีแล้วเออ
มันมันเกร็งมันเกร็งไปหมดนะมันแบบเฮ้ยชีวิตคนอะมันอะไรจะขนาดนั้นคือถึงขั้นถึงขั้นที่ว่าหันหน้ามาหาพี่โอพี่โออีกแล้วเหรอ
ครับ อืม
อีกแล้วเหรออีกแล้วสี่ห้ารอบอะว่าแบบนี่ชีวิตจริงเหรอพี่หรือว่ามันประวัติอย่างเงี้ย
เขา อันนี้ท้ายท้ายท้ายคลิปเรา spoil ได้แล้วเขาอยากตายหลายครั้งแล้วนะ
หรือว่ามันเป็นแค่แต่งอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ ตั้งแต่เจอสงครามตั้งแต่แบบว่าชีวิตนี้มันล้มเหลวท้อแท้ไปหมดคือกินยานอนหลับด้วยอะไรด้วยแบบ แต่ก็เหมือนกับว่าพระเจ้าไม่อยากให้เขาตายเขาว่างั้นนะครับก็ไปดูเถอะครับ
ใช่ ไปดู
เหลือเวลาอีกหกวันที่จะดูได้ดูในโรงภาพยนตร์นะครับก็ขอบคุณน้องซันมากที่มาร่วมคลิปกับพี่โอในคลิปนี้ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับพี่โอนะยินดีด้วยยินดีครับขอขอให้ขอให้พี่โอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะขอให้ดังมากๆดังยิ่งกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็
ครับขอบคุณคุณผู้ชม ครับ ขอบคุณครับ นะ จะตามน้องซันไปต้อยๆอย่างเงี้ย ฮะ
<laughs> แล้วก็ทุกท่านนะที่ชอบดูหนังหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีนะครับใครราศีอะไรก็แล้วแต่ขอให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จสมดังใจปรารถนาครับ
ฮะ ครับนอกจากหมายถึงแฟนคลับพี่โอแล้วยังเป็นแฟนคลับน้องซันที่ตามมาดูคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านเลย
ขอบคุณครับ
ครับ